คนร้ายถูกตำรวจวิสามัญหลังก่อเหตุแทงและยิงตำรวจเสียชีวิตคาป้อมตำรวจที่แยกขัตติยานีก่อนจะหลบหนีแล้วก็ไปยิงแท็กซี่แถวแยกศรีอยุธยานะครับล่าสุดถูกจับแล้วถูกวิสามัญนะครับตำรวจนั้นวิสามัญชายอายุประมาณ30 ปีหลังก่อเหตุจี้รถคัมรี่สีบรอนซ์เงินเลขทะเบียนตปตักกไก่6354 กรุงเทพมหานครนะครับจากย่านบางพลัดก่อนจะขับหลบหนีและมุ่งหน้าถนนสุโขทัยถึงแยกขัตติยานีโดยคนร้ายได้ขับรถฝ่าไฟแดงแล้วก็พุ่งไปจอดบริเวณป้อมตำรวจก่อนจะเข้าไปใช้อาวุธมีดแทงดาบตำรวจลิขสิทธิ์พิราศีผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลดุสิตแล้วก็ขโมยอาวุธปืนของดาบตำรวจลิขสิทธิ์ก่อนจะยิงเข้าใส่ที่ศีรษะหนึ่งนัดเป็นเหตุให้ดาบตำรวจผู้นี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากนั้นคนร้ายขับรถยนต์หนีไปทางถนนราชวิถีฝั่งขาออกมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับโดยวิ่งสวนทางขาออกด้วยแล้วก็ชนเข้ากับรถแท็กซี่สีชมพูเลขทะเบียนททหารวแหวน3087 กรุงเทพมหานครบริเวณด้านหน้ากระทรวงการต่างประเทศฝั่งกรมทางหลวงก่อนจะใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่แท็กซี่คันดังกล่าวจนคนขับนั้นเสียชีวิตคาที่จากนั้นคนร้ายก็ได้ใช้อาวุธปืนเข้าจี้รถยนต์คัมรี่สีบรอนซ์เงินเลขทะเบียนชเชสเสือ131 กรุงเทพมหานครแล้วก็ยิงเข้าใส่เจ้าของรถได้รับบาดเจ็บที่ท้องนะครับก่อนจะขับรถพุ่งชนตำรวจที่พยายามเข้าสกัดจับได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนายก่อนจะขับรถหลบหนีต่อจนกระทั่งถูกตำรวจสกัดและวิสามัญกลางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลราชวิถีฝั่งถนนพญาไทโดยเบื้องต้นนั้นตำรวจยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดในการก่อเหตุครั้งนี้ครับ
ค่ะ